ดู อุ้ย ทำน้ำยาขนมจีนยังไม่ใช่มะนาวเนาะ ดูเครื่องมันสิคะ กินได้38บ้าน แต่ไม่น่าจะเผ็ดมากหรอกเพราะว่า ให้เด็กกินด้วยนี่โอ้ยดีหอมแล้วนะเห็นไหม อุ้ยตายแล้วน้ำยาแบบข้นมาก ท้ายสุดแล้วค่ะโรยนี่โรยเป็นกำอย่างนี้เลยนะ โรยเลยนะคะ นี่ พร้อมรับประทานค่ะคุณผู้ชมนี่
พูดภาษาเขมรสิอร่อยฟินแซ่บ
โอ้จะงานคลังนะไม่เอาวางประโอนเลยใจนะ พอเธอลิงลิงแล้วเธอซีมเต็นยังไงนะ อืม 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 หมุนอย่างนี้ได้ไหม โอ้ยรถ ไปตลาดบางกะปิกัน ไป ถูก ตลาดบางกะปิก็ นะ
จอดนี้จอดไหน
อันนี้โลตัสบางกะปินะมาได้หลายทางมากเลยนะอย่างวาวาที่มามอไซค์นี่ก็จอดข้างๆโลตัสบางกะปิแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปตลาดกันนะหรือว่าใครที่เอารถใหญ่มาจอดแถวพันทิพย์ก็ได้หมดเลยหลังตลาดก็มีที่จอดตามกันมา
อ๋อ
ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปจุดเทียนแล้วล่ะ อะไรอ่ะ
ซอยขายหมูไง
121นี่มีแต่หมูเลยนะ
ใช่แต่แล้วในนู้นมีร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่นี่
เนี่ยเราเฟอร์นิเจอร์อยู่ เคยมีแม่ผัวขายหมูอยู่ตรงนี้ตอนนี้เขาเนรเทศฉันแล้ว
ผัวเป็นใครพม่า
ผัวเป็นลูกเจ้าของแผงไง
เนี่ยเราไม่เอาเขา
เขาไม่เอาเรา อันนี้หน้าตลาดจ้า
หน้าตลาดก็จะเป็นผลไม้ เพราะว่าเดินเร็วอ่ะรอเพื่อนหน่อย
นี่รถไฟฟ้าก็จะเสร็จแล้วนะเห็นไหม
เฮ้ยเลิศได้บางกะปิจะมี
นี่คือตลาดบางกะปินะจอดนี่ก็เดินมาเลยนะอีกแป๊บเดียวนะเดี๋ยวได้ใช้นะ มาตรงมา เดินแบบสวยๆกันเนาะ เดี๋ยวเดินไปยาวๆเลยนะจนอีกซอยหนึ่งนะ นี่สตรอเบอรี่นะ สดๆเลยนะฮะ เหมือนอยู่บนดอยนะเหมือนเก็บมาจากดอยเองเลยนะตามมาค่ะคุณผู้ชม หน้าตลาดนะแค่หน้าตลาดมีอะโวคาโดด้วย อุ้ยปลาทูแกะซื้อไปเลยไหม เดี๋ยวไปซื้อฝั่งโน้นกัน จานละ5 บาท10 บาท20 บาทนี่มีร้านขายส่งนี่ ร้านต่างๆเขามารับไปขายก็ร้านนี้เลยถึงร้านพริกแกงแล้วคุณแม่เอาไปทำขนมจีนอันเนี้ยแบบไหนคะ ขนมจีนน้ำยากะทิ สัก3 ขีดไหมคุณแม่
ผสมเนาะ
จ้ะ นี่แหละ
ด้วยอ๋อเหรอ
ร้านคุณแม่เปิดกี่โมงคะ
เที่ยงคืนเลยค่ะ
เที่ยงคืนแต่ส่วนมากเหมือนจะตลอดเลยเนาะ30 บาทเนี่ย ลูกชิ้นปลา
อ๋อ
พอนะอันนี้นะคะกะทิใหม่สดทุกวันนะคะอันนี้โลเท่าไหร่คะวันนี้60 บาทเอาโลหนึ่งเนาะ เลิศ ได้แล้ว ได้แบบนี้เลยค่ะใหม่ๆสดๆนี่ค่ะขอบคุณนะคะ60 บาทโซนนี้เป็นโซนที่ต่อจากตลาดตอนเช้านะตลาดตอนเช้าก็น่าจะ10 โมง 11 โมงแล้วเขาก็เปลี่ยนกะกันแล้วเขามากางร่มแบบนี้นะแล้วก็ยาวเลย ใช่ บ่ายๆก็จะเป็นแบบนี้ไปตามมาค่ะ อุ้ยมะนาว ปลามะนาวอ่ะ มัน อุ้ย ทำน้ำยาขนมจีนยังไม่ใช่มะนาวเนาะ ปลาทูเจ้านี้เลยที่ฉันมาซื้อเพราะเขาถามว่าคนสวยเอาปลาทูไหม ใช่ เพราะตอนเราผมสั้นพี่เขาก็ขายให้เราทั้งหมดเท่าไหร่คะ95 บาทอุ้ยปลาทู3 เข่ง น่ะ ได้ของแล้วล่ะไปทำกันดีกว่า โอ้ย ซื้อกินง่ายกว่าไหม มัดยางแบบแกะง่ายๆได้ไหม
เป็นไง
มัดแบบ นี่หัวกะทิต้มให้แตกมันเนาะเรียกแตกมันนะ ต้มทิ้งไว้เลยต้มแบบนี้ไว้เลยแล้วระหว่างนี้เราก็ ตำกระชายก่อนนะ เราก็จะตำก่อนนะ ว่าจะใส่กระชายเยอะๆเลย ใส่หอมลงไปด้วยนี่หอมเงี้ย เครื่องมันแน่นมากนะฮะ เนื้อปลานิดเดียวพอเอาเนื้อกระชายเยอะๆครกหินจะดีกว่านะ
เพื่อนมีโคกหินนะ ยายมีโคกหินไง
ไม่เป็น
ก็สากหินก็ได้อะว่านี่มันต้องสากนี้ เปลี่ยนสาก
เปลี่ยนศาสตร์มีเวอร์ชั่นให้เลือกระหว่างหินเหลือนี้นะคะ อุ้ย แหลกเร็วมาก
เวอร์
หินกับไม้ ฉันทำกับข้าวเป็นแล้วฉันพร้อมมีผัวแล้วนะ เพราะว่าทำขนมจีนเป็นแล้วนะ
ที่ทำกับข้าวไม่ได้ว่าแบบชอบทำแต่คือทำเพราะว่า
ก็ ทำให้แบบเป็นเคล็ดไงถ้าใครทำกับข้าวเป็นก็สามารถออกเรือนได้
แล้ว
อ๋อคนต้องทำ ใส่แล้วนะอันนี้คือพริกแกงนะคะที่เรา ซื้อมาสำเร็จแล้วนะเขาผสมให้เรียบร้อยแล้ว เป็นสูตรของทางร้านเขา
เนี่ยเพื่อนดูก็ทำได้แล้วเนี่ย
ง่ายไหมง่ายเนาะ อ่ะปลาทูใส่ไปเลยนะคะเนี่ยปลาทู
เนาะ
เราไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรเลยทั้งสิ้นมาแล้วแกะเลย
อืม
ดูเครื่องมันสิคะ
อุ้ย
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมนะระหว่างที่เราทำนี่ก็กะทิก็เดือดแตกมันพอดีนะ นี่ค่ะได้แล้ว
หรอ อืม
ขอใส่ตะไคร้หน่อยนะเผื่อปลาทูมันกลิ่นแรงบางคนไม่ชอบกลิ่นปลาทูไปดับกลิ่น
อืม อ๋อใส่ตะไคร้อันดับแรก
ไปเลย เคล็ดลับความอร่อย ใส่เฮ้ยขอขโมยสูตรลับ สองก้อน
ไม่ใส่ชูรสไง
ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่ชูรสสองก้อนเลยดีกว่านะ
นี่
ก้อนที่หนึ่ง อุ้ยแม่อร่อยก็ให้มันรู้ไปนะ
คู่ครัวรสดี
นี่
ใส่
นะฮะเพื่อความ อะไรนะจิตจานแล้วก็นี่ค่ะกินได้38บ้าน แต่ไม่น่าจะเผ็ดมากหรอกเพราะว่า ให้เด็กๆกินด้วยเนี่ยโอ้ยดูดิหอมแล้วนะเห็นไหม หางกะทิ
เฮ้ย อืม
น้ำมันข้นมากเลยใส่หางกะทิลงไป เดี๋ยวใส่ให้หมดเลย แล้วก็เคี่ยวไปเลยนะคะ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไประหว่างนี้เราก็มาเตรียมพวกผักพวกเครื่องเคียงนะคะ นี่ใส่น้ำตาลไปตัดนิดหนึ่งนะคะน้ำปลายังไม่ต้องนะเผื่อ ปลาทูเราเค็มเนาะ เดี๋ยวเราค่อยชิมตอนท้ายเคี่ยวไปก่อนนะคะ ถั่วปะ เหนียวนุ่มเด้งดึงใส่ไปเลยจ้า ตายละ จะอร่อยเกินไปไหมเนี่ย นี่ อุ๊ยตายละเมื่อกี้เราใส่ลูกชิ้นไปใช่ไหมนี่เห็นลูกชิ้นลอยยังคะ นี่ลูกชิ้นลอยนี่คือ สัญลักษณ์ของความสุขนะฮะ
อื ม
ไม่ใช่วันศุกร์นะคือแบบสุกแบบรับประทานได้แล้วขอชิมนิดนึง
ดูสิ
น่ากินไหมล่ะ ร้อน โอ้ฟินมาก ขอน้ำปลานิดหนึ่งได้ไหม
มา
แต่ว่าเราจะใส่นิดเดียวพอนะเพราะว่าเดี๋ยวพอมันเย็นตัวลงมันจะเค็มขึ้นอีกนะคะ
อื ม
อ่ะพอเดี๋ยวใครอยากนี่ก็ไปเติมมาเองนะคะ อุ้ยตายแล้วน้ำยาเราข้นมาก ท้ายสุดแล้วค่ะโรยนี่โรยเป็นกำอย่างนี้เลยนะ โรยเลยนะคะ นี่ พร้อมรับประทานค่ะคุณผู้ชมนี่ตักใส่น้ำยา ปิดไฟแล้วนะคะ
อือ
อุ๊ยตายละ ไม่ใช่ครึ่งหม้อแล้วเหรอคนเดียวเนี่ยอุ้ยเนื้อปลา ใส่ลูกโดดด้วย อุ้ยดูสิคะ
ตักไปอีกที
ลูกโดดอันนี้ อุ้ย
ร้อน
ไปกินกันค่ะโมโมโมมาซีนมเวง <laughs> บาบามาซีบายวันนี้ทำขนมจีนน้ำยากะทิกินนะจ๊ะ หมดซีนมเวงนะคะนี่นมเวงก็คือขนมจีนนั่นเองนะ อยากทำมาแล้วครึ่งค่อนวันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนเอาไปแจกบ้านข้างๆด้วย อร่อยนะทำง่ายด้วย ทำตามได้นะ ทำออกสื่อเนี่ยอร่อยกว่าทำกินเองอีกนะ <laughs> ผมมากินเร็วๆโมโมซิบายจังไงนะ นมเวงน้ำยากะทิ ลูกโดด กล้ากินไหมอ่ะกินนะ โอ้ตายละ เป็น ถ้าอยากทำตามทำได้นะง่ายเลยง่ายมากๆแต่ไม่ต้องไปจ่ายตลาดเองนะเห็นแล้วใช่ไหม ซื้อกิน50 บาทก็ได้แล้วคนเดียว2 คนเนาะแต่อันเนี้ยได้กินทั้งบ้านเลยนะ น่าจะได้บ้านข้างๆด้วยนะ
ทั้งซอย
คนถ่ายอยากกินไหม
เพื่อนน้ำลายไหลหิว
เห็นไหม
ตั้งแต่เช้าไม่กินข้าว
ขอลูกโดดอีกอันหนึ่ง
อ่ะกินแบบ ASMR
เป็น
พูดภาษาเขมรสิอร่อยฟินแซ่บ
โอ้จะงานครั้งนะไม่เอาวางประโอนเลยใจนะ ถ้าเธอลิงลิงแล้วเธอซีมเต็นยังไงนะ ขออนุญาตกินก่อนนะเดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวว่าจะทำเมนูอะไรก็เอามันง่ายๆแล้วกันเนี่ย เธอจะงานนะไม่เอาแบบอดเธอเงยๆนะเธอตามเนียงบานเดอร์โอเคไปไหนด้วยจ้ะบ๊ายบายWAWA MOZIBUY ติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งกด subscribe แล้วกดอะไรอีกนะ
พอแล้วเถอะ <laughs>
โอเค ไปแล้วเดี๋ยวมากินกันดีกว่านะแม่มากินเร็วคุณยายอร่อยไหมเมื่อกี้คุณยายชิมเมื่อกี้
คุณยาย เห็นไหม
อร่อยมาก
กินทั้งบ้
นี
ค่ะ
าน
่บังคับคุณยายนะคะไป กินกันตรงนี้เลยดีกว่าไป แล้ว